พาทุกคนหนีร้อนไปสัมผัสบรรยากาศดีๆที่เกาะช้างจังหวัดตราดกันค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตที่จะไปนอนทิ้งตัวพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติสวยๆบรรยากาศดีๆ ริมทะเลกันได้อย่างฟินๆ กับ15ที่พักเกาะช้างบรรยากาศดีเหมาะสำหรับครอบครัว บอกเลยว่าแต่ละที่บรรยากาศสุดปังจะมีที่ไหนบ้างตามไปชมกันได้เลยค่ะ AWA Koh Chang ที่พักตั้งอยู่บนริมชายหาดไก่แบ้ พร้อมกับการตกแต่งในสไตล์ Oriental Zen ที่จะเน้นใช้โทนสีขาวน้ำเงินและเทา เพิ่มให้บรรยากาศภายในที่พักดูมีความหรูหรา และมุมถ่ายรูปภายในโรงแรมที่เยอะมากๆเลยล่ะค่ะ ในส่วนของห้องพักมีทั้งหมด 76 ห้อง4 room type ค่ะ ห้องพักที่เราจะมาแนะนำคือห้อง deluxe ที่มีขนาดห้องถึง 54 ตารางเมตร ภายในห้องตกแต่งด้วยโทนสีขาวสบายตา และเตียงนอนขนาดใหญ่ บวกกับสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันห้องพักมีระเบียงและโซฟาให้ไปนั่งจิบกาแฟชมวิวได้อย่างชิลๆค่ะ พร้อมกับมีอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่ที่ให้เราแช่ตัวได้อย่างฟินๆ นอกจากนี้ยังมีสระว่ายน้ำส่วนกลางที่มีความยาวของสระถึง 1,200 ตารางเมตร และยังมีในส่วนของดินเนอร์ริมทะเลแบบโรแมนติกที่จะมีทั้งแบบเซตอาหารและแบบบุฟเฟ่ต์พร้อมกันนั้นยังมีการแสดงโชว์กระบองไฟอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นที่พักที่เหมาะกับการมาพักผ่อนริมทะเลไก่แบ้กันเลยค่ะ KC Grand Resort เกาะช้าง ที่พักสไตล์ไทยร่วมสมัยที่มีห้องพักสองฝั่ง อย่างอาคารฝั่งภูเขา และวิลล่าฝั่งทะเลสำหรับใครที่ต้องการความเป็นส่วนตัว แนะนำห้อง Garden View Deluxe Villa ค่ะ เป็นวิลล่าที่ตั้งอยู่ฝั่งโซนทะเลเหมาะกับครอบครัวและคู่รัก ภายในห้องพักมีเตียง king size ขนาดใหญ่ พร้อมกับการตกแต่งห้องพักด้วยโทนสีสบายตา ให้บรรยากาศภายในห้องพักที่น่าพักผ่อนมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนสระว่ายน้ำส่วนกลางจะมีถึง 4 สระค่ะ อย่าง 2 สระของฝั่งภูเขา และอีก 2 สระที่อยู่ฝั่งวิลล่าริมทะเล รวมทั้งยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกภายในรีสอร์ทที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นห้องอาหารริมทะเลอย่าง The Beach Restaurant นอกจากนี้ยังมีในส่วนของคาเฟ่ที่ตั้งอยู่บริเวณหน้ารีสอร์ทค่ะ ให้บริการเครื่องดื่มและขนมหวานที่สามารถเลือกทานได้มากมายเลยล่ะค่ะ The Splash เกาะช้างตั้งอยู่บนชายหาดคลองพร้าว มีสวนน้ำภายในที่พัก เหมาะกับคู่รักครอบครัวและแก๊งเพื่อนมาพักผ่อนท่ามกลางบรรยากาศสบายริมชายหาดค่ะ มีห้องพักทั้งหมด 85 ห้อง 5 room type สำหรับครอบครัวแนะนำห้อง Family Room ค่ะ มีพื้นที่ถึง 70 ตารางเมตร เข้าพักได้ 4 ท่านกันเลยทีเดียว ส่วนบริการส่วนกลางมีห้องอาหารริมทะเล รวมทั้งยังมีเครื่องเล่นสวนน้ำพร้อมสไลเดอร์ถึง 4 แบบให้ได้เล่นกันได้อย่างมันๆกันเลยล่ะค่ะ เกาะช้างพาราไดซ์ฮิลเป็นที่พักที่รายล้อมไปด้วยภูเขา พร้อมกับการออกแบบในสไตล์โมเดิร์นทันสมัย บวกกับสวนน้ำภายในที่พักค่ะ ห้องพักของที่นี่จะมีจำนวนทั้งหมด 96 ห้อง 3 room type ค่ะ อย่างห้องนี้จะเป็นห้อง deluxe บรรยากาศภายในห้องพักละมุนน่าพักผ่อนมากๆค่ะ และมีในส่วนของระเบียงที่เราสามารถออกไปนั่งรับลมชิลๆชมวิวได้ รวมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน จุดเด่นของที่นี่ก็คือสวนน้ำค่ะ พร้อมกับมีสไลเดอร์ให้ได้เล่นสุดมัน ใครที่พาเด็กๆมาบอกเลยว่าชอบที่นี่แน่นอน สยามบีชรีสอร์ทเกาะช้าง ตั้งอยู่ริมชายหาดท่าน้ำหรือ Lonely Beach ค่ะ ที่นี่เป็นหาดสุดฮิตที่เต็มไปด้วยบรรยากาศสุดสบายและมีความเงียบสงบ พร้อมกับใกล้ทั้งทะเลและภูเขา ภายในที่พักบรรยากาศเงียบสงบ เหมาะกับการมาพักผ่อนแบบชิลๆ เน้นใช้โทนสีสบายตาทำให้ห้องพักมีความน่าพักมากยิ่งขึ้น และห้องที่เราอยากแนะนำคือห้อง Superior Pool Sea View ค่ะ เป็นห้องที่อยู่ติดกับริมชายหาด พร้อมกับมีสระว่ายน้ำเล็กๆ ให้เราได้แช่ตัวอย่างชิลๆ พร้อมชมวิวทะเลไปด้วย และทางรีสอร์ทยังมีในส่วนของบาร์ริมทะเลที่เราสามารถไปสั่งเครื่องดื่มมานั่งชิลๆริมทะเลได้อีกด้วยค่ะ บอกเลยว่าชิลมาก แถมยังมีมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักให้ได้ถ่ายรูปกันอีกด้วย เกาะช้างพาราไดซ์รีสอร์ทแอนด์สปาตั้งอยู่ริมชายหาดทรายขาว พร้อมกับการตกแต่งในสไตล์ไทย contemporary มีห้องพักให้เลือกทั้งแบบตัวอาคารและวิลล่าเป็นหลังค่ะ เรียกได้ว่าเหมาะกับการมาพักผ่อนท่ามกลางบรรยากาศส่วนตัวริมชายหาด ห้องที่เราจะพาไปชมคือห้อง Grand Deluxe ริมชายหาดค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องที่ติดริมชายหาด เหมาะสำหรับคนที่ชอบความชิล เรียกได้ว่าเพียงแค่เดินไม่กี่ก้าวก็เดินลงทะเลได้แล้วค่ะ นอกจากนี้ทางที่พักยังมีบริการร้านสตาร์บัคที่ตั้งอยู่บริเวณล็อบบี้อีกด้วยค่ะ สามารถไปสั่งเครื่องดื่มมานั่งชิลๆริมทะเลได้ด้วย เมอร์เคียวเกาะช้างไฮอเวย์ที่พักที่ตั้งอยู่บนอ่าวใบลาน มีความยาวถึง 1 กิโลเมตร ท่ามกลางบรรยากาศเงียบสงบเหมาะกับการพักผ่อนดื่มด่ำกับบรรยากาศสุดสบาย ตัวห้องพักตกแต่งในสไตล์ modern tropical ห้องที่เราจะมาแนะนำก็คือห้องนี้เลยค่ะ pool villa ห้องสำหรับครอบครัวที่มีเตียงนอนขนาดใหญ่ถึง 2 เตียง พร้อมกับอ่างจากุชิและสระว่ายน้ำส่วนตัวที่สามารถเล่นน้ำได้อย่างจัดเต็ม นอกจากนี้ทางที่พักยังมีบริการร้านอาหาร และร้านสตาร์บัคริมทะเลที่สามารถสั่งเครื่องดื่มมาจิบริมทะเลชิลๆ สยามเบย์รีสอร์ทเกาะช้างเป็นรีสอร์ทที่ตั้งอยู่บนหาดไก่แบ้ และที่นี่ยังสามารถพาสัตว์เลี้ยงมาเปลี่ยนบรรยากาศได้อีกด้วยค่ะ มีห้องพักให้เลือกทั้งหมด 47 ห้อง 7 room type อย่างห้องพักที่เราจะพามาชม คือห้องพักติดริมทะเลกับ seafront bungalow ค่ะ มีขนาดห้องถึง 30 ตารางเมตร มีชานหน้าห้องให้เราได้นั่งชมวิวทะเลชิลๆ ภายในห้องตกแต่งด้วยโทนสีสบายตาสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน อีกทั้งยังมีมุมถ่ายรูปให้เราได้ถ่ายรูปสวยๆเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้ยังมีแท่นชาร์จรถไฟฟ้า EV ให้เราได้ใช้บริการอีกด้วยนะ เวนาบูติกเกาะช้างที่พักที่ตั้งอยู่บนหาดคลองพร้าว พร้อมการออกแบบที่พักในสไตล์ boutique hotel ภายในห้องพักตกแต่งด้วยโทนสีขาว พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ไม้ทำให้บรรยากาศภายในห้องสบายตา ห้องพักที่เรามาแนะนำคือห้อง Local Thai ค่ะ ภายในห้องขนาด 45 ตารางเมตร พร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องครบครัน บริการส่วนกลางมีทั้งสระว่ายน้ำ บาร์บริเวณชายหาด และห้องอาหารเช้าที่ให้บริการบุฟเฟ่ต์หลากหลายเมนูค่ะ บาลาลีบีชรีสอร์ทเกาะช้าง ที่พักริมชายหาดคลองพร้าว ตกแต่งในสไตล์บาหลี พร้อมกับห้องพักที่มีให้เลือกทั้งหมด 40 ห้อง 5 room type ห้องพักที่เราจะมาแนะนำคือห้องพูลวิลล่าค่ะ ที่เหมาะสำหรับครอบครัวหรือคู่รัก มาในพื้นที่ 62 ตารางเมตร สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน แบ่งเป็นโซนห้องนอนและห้องนั่งเล่น ภายในห้องน้ำยังมีอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่ให้เราได้นอนแช่ตัวอย่างฟินๆ รวมทั้งยังมีสระว่ายน้ำที่อยู่ด้านหน้าห้องพักให้เราได้เล่นน้ำได้อย่างเป็นส่วนตัวอีกด้วยค่ะ บริการส่วนกลางของที่พักมีสระว่ายน้ำ เก้าอี้ sunbed ริมชายหาด แล้วก็มีบาร์ริมทะเลให้เราได้สั่งเครื่องดื่มมาจิบชิลๆอีกด้วยค่ะเดอะเดวาเกาะช้าง ที่พักติดทะเลริมชายหาดคลองพร้าว ออกแบบในสไตล์ rustic tropical มีห้องพักให้เลือกทั้งหมด 59 ห้อง 3 room type ห้องที่เราจะพาไปแนะนำคือห้อง villa room ค่ะ มีขนาด 66 ตารางเมตร มีเตียงขนาดใหญ่พร้อมกับการแยกโซนห้องอย่างชัดเจน บวกกับตัวห้องน้ำก็มีอ่างอาบน้ำให้เราได้แช่ตัวอย่างฟินๆอีกด้วย บริการส่วนกลางมีห้องอาหารริมทะเลเดอะบีช มีร้านคาเฟ่อย่างเดอะคาเฟ่พร้อมกันนั้นยังมีสระว่ายน้ำกลางแจ้งขนาดใหญ่ที่มีความยาวถึง 700 ตารางเมตร พร้อมกับบาร์ที่คอยให้บริการเครื่องดื่มเพิ่มความสดชื่นระหว่างเล่นน้ำค่ะ คชารีสอร์ทแอนด์สปาที่พักสวยหรูที่ตั้งอยู่ริมหาดทรายขาว มีห้องพักให้เลือกถึง 206 ห้อง แบ่งออกเป็น 2 โซนค่ะ คือโซนติดเขาและโซนติดฝั่งทะเล คั่นตรงกลางด้วยถนน โดยฝั่งติดเขาจะมีสระว่ายน้ำพร้อมสระเด็กและสไลเดอร์สำหรับหนูๆ นอกจากนี้ยังมีสปาฟิตเนสและห้อง kids club อีกด้วย ห้องที่เราจะมาแนะนำคือห้อง Sea View Deluxe Villa ค่ะ ห้องพักริมทะเลบรรยากาศเป็นส่วนตัวภายในห้องพักกว้างขวาง นอกจากนี้ยังมีไฮไลท์คืออ่างอาบน้ำที่ให้เราได้นอนแช่น้ำอุ่นผ่อนคลายกันชิลๆ นอกจากห้องพักจะสวยแล้ว ที่นี่ยังบริการร้านอาหารริมทะเลอย่าง The Feel on Beach ให้เราได้มานั่งทานอาหารจิบกาแฟชิลๆกันอีกด้วยค่ะ และซูรูชั่นรีสอร์ทที่พักเกาะช้างติดทะเล ตั้งอยู่บริเวณอ่าวบางเบ้า ล้อมรอบไปด้วยวิวทะเลและภูเขาทั้งสองฝั่ง บรรยากาศสุดปังจริงๆค่ะ ห้องพักที่นี่จะมีให้เลือก 18 ห้อง แบ่งออกเป็น 4 สไตล์ค่ะ สำหรับห้องพักไฮไลท์ก็ต้องห้องนี้เลยค่ะ ห้อง Super Deluxe Villa ห้องพักสไตล์วิลล่าติดริมชายหาดที่เราสามารถชมวิวทะเลได้ตั้งแต่ลืมตาตื่น จุดเด่นของที่นี่ก็คือสระว่ายน้ำวิวทะเล ซึ่งเป็นสระว่ายน้ำกลางแจ้งขนาดใหญ่ ดีไซน์เป็นแบบ free form ล้อมรอบไปด้วยเก้าอี้ sunbed ให้เราได้นอนอาบแดดถ่ายรูปเก๋ๆบริเวณริมสระว่ายน้ำ ด้านหน้าที่พักยังมีชายหาดเล็กๆ ซึ่งเป็นเหมือนหาดส่วนตัวของรีสอร์ทสามารถมาเดินเล่นลงเล่นน้ำ ส่วนใครอยากพายเรือคายักก็มีให้บริการฟรีค่ะ เราสามารถพายเรือออกไปเที่ยวสำรวจชมวิวทะเลอ่าวบางเบ้าได้แบบชิลๆเลยภูวารินรีสอร์ทเกาะช้าง รีสอร์ทสวยที่ตั้งอยู่บนเนินเขา ติดทะเลบริเวณอ่าวบางเบ้า จุดเด่นของที่นี่ก็คือสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ที่มองเห็นวิวทะเลแบบพาโนรามาเรียกได้ว่าเป็นรีสอร์ทที่มีสระว่ายน้ำวิวสวยอันดับ top ๆของเกาะช้างเลยก็ว่าได้ค่ะ ห้องที่เราจะมาแนะนำคือห้อง Prime Villa Sea View ค่ะ ห้องพักสไตล์วิลล่าสุดชิลที่เราสามารถนอนชมวิวอ่าวบางเบ้าที่จากบนเตียง แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน นอกจากนี้ยังมีร้านอาหารของรีสอร์ทที่ตั้งอยู่ริมสระว่ายน้ำด้านบนสุด มาพร้อมกับวิวทะเลของอ่าวบางเบ้าแบบ 180 องศา ใครที่มองหาที่พักเกาะช้างวิวสวยเป๊ะปังก็มาพักที่นี่ได้เลย เซนทาราเกาะช้างทรอปิคานารีสอร์ท รีสอร์ทหรูระดับ 5 ดาวในเครือเซนทารา ตั้งอยู่ติดริมทะเลบนชายหาดคลองพร้าว ชายหาดสวยที่ทอดยาว โดย location ของรีสอร์ทมีลำคลองเล็กๆ ด้านข้างไหลเชื่อมลงสู่ทะเล จึงได้บรรยากาศที่แตกต่างออกไปจากที่พักอื่นๆ สำหรับห้องพักของที่นี่มีให้เลือกทั้งแบบวิลล่าและห้องพักบนอาคาร แต่ละห้องตกแต่งในสไตล์ tropical ห้องพักที่เราอยากมาแนะนำคือห้อง Premium Deluxe Cabana ค่ะ ภายในห้องพักถูกออกแบบให้เพดานสูงโปร่ง เปิดม่านออกไปมองเห็นวิวสวนสีเขียวสบายตา เหมาะจะนั่งเล่นพักผ่อนชิลๆ หรืออ่านหนังสือบน sofa bed บริการส่วนกลางมีสระว่ายน้ำที่มาพร้อมสไลเดอร์ ให้เด็กๆ และครอบครัวได้เล่นสนุกค่ะ นอกจากนี้ยังมีสระจากุซซี่พร้อมที่นั่งริมสระสุดชิล ถ้าเล่นน้ำจนคอแห้งก็มี pool bar ให้เราแช่น้ำจิบเครื่องดื่มชิลๆกันอีกด้วย